นิยายไปสร้างฟาร์มอีกโลกกันเถอะ ตอนที่ 76 ตอนเมืองคาซ่า ซึ่งเหมือนกับว่าสิ่งเหล่านี้จะมีมหาศาล แต่มันเปลี่ยนเป็นเงินได้เพียงแค่เล็กน้อย โดยพืชที่ให้ผลผลิตที่สูงก็มีแต่ข้าวโพดและผลน้ำมัน แต่ทว่าในทวีปแห่งนี้ไม่มีใครที่จะรับซื้อข้าวโพดในจำนวนมหาศาล และผลน้ำมันก็มีราคาที่ถูก ส่วนมะเขือและกะหล่ำปีที่เจ้าไห่ปลูกนั้นแม้จะทำอาหารได้หลายจาน แต่เขาก็เกรงว่าในทวีปแห่งนี้จะไม่มีใครคิดจะซื้อมัน ซึ่งมันก็หมายความว่ามันไม่ได้มีราคา สิ่งเดียวที่เขาคิดว่าจะได้ราคาดีนั้นคือหัวไชเท้า ตอนนี้ในมิติเขานั้นมีเงินอยู่600เหรียญทอง แต่ก็ไม่เพียงพอในการพัฒนาตระกูลบูดาในอนาคต ดังนั้นสิ่งที่เขาหวังพึ่งได้มีเพียงอย่างเดียวก็คือหัวไชเท้านี้เอง สำหรับข้าวโพดนั้นเจ้าไห่ก็พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวมันในวันพรุ่งนี้ แม้ว่าเขาจะสามารถปลูกบรอกโคลีได้ แต่ด้วยจำนวนเมล็ดในตอนนี้นั้นไม่เพียงพอที่จะปลูกในพื้นที่2 มู่ หรือบางทีเขาอาจจะปลูกข้าวสาลีในพื้นที่ที่เหลือดี ในเมื่อเขานั้นมีเมล็ดข้าวสาลีอยู่ในโรงนาของเขา ตอนนี้สิ่งที่เขาขาดคือเมล็ดพันธุ์พืช ในตอนระหว่างทางนั้นเจ้าไห่ไม่ได้เก็บเมล็ดพันธุ์พืชของต้นไม้ต่างๆก็เพราะว่ามีคนคอยจับตามองเขาอยู่ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วพวกเขาอาจจะสงสัยในพฤติกรรมของเจ้าไห่ได้ ซึ่งเจ้าไห่ก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้น นอกจากนี้แล้วเจ้าไห่ก็คิดว่าการที่เขาจะรวบรวมเมล็ดพันธุ์พืชเพียงคนเดียวก็ไม่อาจจะเพียงพอ แม้ว่าเขานั้นแข็งแกร่งกว่านี้ เขานั้นจะสามารถรวบรวมเมล็ดพันธุ์พืชได้มากแค่ไหนกันนะ มันไม่ใช่วิธีที่มีประสิทธิภาพเลย แต่ถ้าหากเขานั้นรวบรวมเงินและเตรียมการบางอย่าง เขาอาจจะให้งานแก่ทหารรับจ้างหรือนักผจญภัย รวบรวมให้เขาแทน ในโลกนี้ตราบใดที่คุณมีเงิน คุณสามารถที่จะจ้างทหารรับจ้าง และนักผจญทำในสิ่งที่คุณขอได้ แม้ว่าคุณจะต้องการสังหารจักรพรรดิของจักรวรรดิอาซูก็ย่อมมีคนรับงานนี้ถ้าคุณมีเงินมากพอ ในขณะที่เจ้าไห่นั้นแช่น้ำอุ่นอยู่ เขาก็คิดเรื่องราวต่างๆ และรู้ว่าในตอนนี้เขานั้นไม่มีพลัง ไม่มีเงินที่จะใช้จ่าย ส่วนศัตรูของเขาก็แข็งแกร่งเกินไป ดังนั้นแล้วเขาก็ตัดสินใจที่จะเก็บตัวไปก่อน ทันใดนั้นความรู้สึกเหนื่อยล้าก็ถาโถมเข้าใส่ เขานั้นสะบั้นหัวตัวเอง หลังจากแช่น้ำร้อนมาสักพัก เขาก็รู้สึกเหมือนจะเป็นลม ก่อนจะยืนขึ้นและเดินไปหยิบผ้าขนหนูและเช็ดตัว ก่อนจะไปยังห้องนอนที่มีกาน้ำชาตั้งไว้ ก่อนจะรินใส่แก้วและนั่งลงบนเตียงพร้อมกับจิบมันอย่างเงียบๆ เจ้าไห่นั้นรู้สึกถึงความเหนื่อยล้า เขานั้นรู้ว่าการแช่น้ำร้อนนานเกินไป เขานั้นใช้ชีวิตภายใต้ความกดดันในช่วงนี้ ซึ่งตอนนี้เขาต้องการที่จะขี้เกียจลงสักครู่ ซึ่งเขานั้นได้แช่น้ำร้อนมาแล้ว ซึ่งทำให้รู้สึกดีขึ้นมาบ้าง แต่ตอนนี้ก็ได้เวลานอนแล้ว เจ้าไห่สงบจิตใจก่อนจะพลอยหลับไป พรุ่งนี้พวกเขานั้นต้องไปเมืองคาซ่าอีกครั้ง เขานั้นต้องการรู้จริงๆว่าไข่มุกแห่งทางเหนือของจักรวรรดิอาซูนั้นอยู่เป็นเช่นไร นี่เป็นครั้งแรกที่เจ้าไห่จะเข้าไปในเมืองสำคัญ เขานั้นคาดหวังอะไรบางอย่างไว้ แม้ว่าอาดัมนั้นจะเคยอาศัยอยู่ในเมืองหลวง ซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่และมีความเจริญรุ่งเรืองมากที่สุด แต่สำหรับเจ้าไห่นั้น มันก็เป็นเหมือนภาพถ่ายที่อยู่ในหัวของเขา ซึ่งไม่ได้รู้สึกถึงความสมจริงเลย นั่นคือเหตุผลที่เขาตั้งตารอที่จะไปเมืองคาซ่า คืนนี้ก็ผ่านไปด้วยความเงียบ ทาสทุกคนนอนหลับอย่างสงบภายนอกมิติในพื้นที่โล่ง เช้าวันถัดมาทุกคนก็ตื่นด้วยพลังที่เต็มเปี่ยม ด้วยทุกห้องนั้นมีบ่อน้ำร้อนจึงทำให้ทาสทุกคนนั้นได้อาบน้ำอย่างสุขสบาย หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จ พวกทาสก็กลับเข้าไปในมิติเพื่อเรียนการอ่านและการเขียนจากเจ้าไห่ แล้วก็เรียกเอเลี่ยนออกมาก่อนจะเดินทางไปยังเมืองคาซ่า เพราะการเดินทางนั้นถ้าไม่ใช้รถม้าแล้ว มันจะต้องใช้เวลากว่า2 วัน แต่เจ้าไห่นั้นใช้เอเลี่ยน ซึ่งเมื่อเทียบกับม้าแล้วมันก็ไม่ด้อยไปกว่าเลย แต่ว่าม้านั้นเหนื่อยได้ แต่สำหรับเอเลี่ยนแล้วมันสามารถเดินทางได้อย่างไม่รู้จักหยุดหย่อน เพียงแค่ครึ่งวัน เจ้าไห่ก็เดินทางมาถึงเมืองคาซ่า ด้วยภูมิประเทศที่รอบๆเมืองนั้นเต็มไปด้วยภูเขา จึงทำให้กำแพงเมืองนั้นไม่ได้มีรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมตามรูปแบบทั่วไป แต่มีลักษณะเป็นวงกลมแทน ด้วยกำแพงที่สูงกว่า 30 เมตรและหนาถึง 6 เมตร และมีประตูทางเข้ากว่า 18 แห่ง ซึ่งกำแพงนั้นก็ประดับด้วยธงของตระกูลเพอร์เซล ที่ปักไว้อย่างสง่างาม บนกำแพงเมืองก็จะมีทหารที่สวมเกราะเงิน ที่มีอาวุธที่เงาประกาย คอยเดินตรวจตราอยู่เป็นระยะระยะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นนั้นเรียกได้ว่าสถานที่แห่งนี้เป็นเมืองที่พิเศษอย่างมาก เจ้าไห่ที่ยืนอยู่ใต้กำแพงเมืองก็ยืนมองตรงขึ้นไป เขานั้นไม่เคยเห็นกำแพงเช่นนี้มาก่อน เพราะว่าอดีตนั้นเขาอาศัยอยู่ในเมืองที่มีความทันสมัย ซึ่งเมืองที่เห็นกำแพงเช่นนี้ เขาก็คิดถึงเมืองโบราณจีน แน่นอนว่ากำแพงเช่นนี้นั้นสามารถที่จะหยุดการรุกรานของกองทัพใดๆก็ได้ เจ้าไห่นั้นรู้สึกอัศจรรย์กับกำแพงแห่งนี้ ตอนนี้เจ้าไห่ได้ส่งเอเลี่ยนกลับไปยังมิติแล้ว เพราะกฎทั่วไปของเมืองใหญ่ๆอย่างเช่นเมืองคาซ่านั้น ในระยะ 500 เมตร ห่างจากกำแพงนั้นถือว่าเป็นระยะระวังภัย ถ้าหากคุณไม่ใช่คนที่คิดจะก่อการร้ายใดๆ ทางที่ดีที่สุด คือการยกเลิกการอัญเชิญต่างๆ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วคนที่ปกป้องเมืองจะนับว่าคุณนั้นเป็นผู้ก่อการร้ายและโจมตีในทันที ซึ่งเจ้าไห่ก็รู้มาจากกรีนอีกทีหนึ่ง ซึ่งเมื่อเจ้าไห่มาถึง ก็ทำการเก็บเอเลี่ยนเข้าไปในมิติ แม้ว่าพวกเขานั้นต้องการที่จะให้ทุกคนมาสนใจที่พวกเขา แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขานั้นต้องการจะสร้างความวุ่นวายใดๆ ตราบใดที่พวกเขานั้นยังคงทำตัวโดดเด่นเช่นนี้ พวกเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างปัญหาใดๆ และถ้าหากพวกเขาเกิดการต่อสู้ขึ้นมา มันก็อาจจะทำให้เปิดเผยความลับของพวกเขาได้ด้วย กรีนนั้นไม่เข้าใจว่าทำไมเจ้าไห่ถึงหยุดและมองไปยังกำแพงเมือง ด้วยการกระทำเช่นนี้นั้น มันอาจจะสร้างความสงสัยแก่คนอื่นๆได้ ถ้าหากว่ายามนั้นเห็นว่าเจ้าไห่เป็นนักเวทแล้วล่ะก็ กรีนก็กลัวว่าพวกเขาอาจจะโดนสอบสวนได้ โชคดีที่เจ้าไห่นั้น มองเพียงแค่ชั่วครู่ก็มีสติกลับมาอีกครั้ง เขานั้นเดินตรงเข้าไปในเมืองพร้อมกับกรีน และเม็ก ส่วนเมอรินนั้นไม่ได้มากับพวกเขาด้วย เพราะว่าเจ้าไห่นั้นไม่ต้องการให้คนอื่นๆนั้นรู้ว่าพวกเขานั้นมีพลังในการรบมากแค่ไหน เจ้าไห่ก็เดินตรงไปยังประตูเมือง ซึ่งข้างหน้าประตูนั้นก็มีกล่องอยู่สองกล่องใหญ่ ซึ่งกล่องหนึ่งนั้นมีคำเขียนไว้ว่าภาษี ซึ่งทำให้เขารู้ว่ากล่องนี้เอาไว้ใช้ในการเก็บภาษี โดยหากใครต้องการจะเข้าเมืองแล้ว พวกเขาต้องใส่เงินลงไปในกล่องนี้ ไม่งั้นแล้วพวกเขาจะต้องหยุด แต่ว่าสำหรับเจ้าไห่แล้วนั้นเขาไม่ต้องเสียภาษี ซึ่งเป็นสิ่งที่กรีนบอกเขาไว้ว่าสำหรับนักเวทนั้นไม่จำเป็นต้องเสียภาษีใดๆ แน่นอนว่ามันไม่ได้หมายความว่าจะสวมชุดนักเวทแล้วคุณจะได้รับการยกเว้นภาษี ถ้าหากคุณต้องการที่จะใช้ชีวิตอย่างปลอดภาษีแล้ว คุณก็ต้องไปลงทะเบียนกับสมาคมนักเวทเพื่อรับตราสัญลักษณ์ ซึ่งถ้าไม่มีตราสัญลักษณ์แล้วก็ไม่ได้รับการยกเว้นภาษี แต่เจ้าไห่นั้นเป็นข้อยกเว้น แม้ว่าเขานั้นจะไม่มีตราสัญลักษณ์ ยามก็เคยเป็นอันเด็ดของเขานั้นถูกอัญเชิญไปที่อื่น ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันอย่างดีว่าคนคนนี้คือนักเวท ซึ่งแน่นอนว่ามีนักเวทมนต์ดำจำนวนมากที่ไม่ได้ลงทะเบียนไว้กับสมาคมนักเวท ยกเว้นป้อมปราการมอนเตเนโก ที่ไม่มีใครกล้าที่จะอ้างตัวว่าเป็นนักเวทมนต์ดำ เมื่อเข้าไปใกล้ๆประตูเมืองแล้ว กรีนก็เตือนเจ้าไห่ในสิ่งที่ควรทำ เพราะเขากลัวว่าบทบาทของเจ้าไห่ที่แสดงเป็นนักเวทมนต์ดำนั้นดูธรรมดาเกินไป และทำให้คนอื่นๆนั้นสงสัยได้